สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้า วันนี้จ้า จอยก็มีแนวทางลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวจ้า วันที่สามสิบเดือนสาม สองห้าหกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปวันที่ยี่สิบแปดเดือนสามจ้ากับแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้าจอยให้เด่นเจ็ดรูด หกหนึ่งจ้าผลสรุปจ้าหกตัวออกหนึ่งสองแปดหกห้าสี่จ้าสองตัวล่างชุดหกตัวหนึ่งสองหนึ่งสองมาตรงตรงหนึ่งสองจ้าได้เฮเนาะจ้าพี่น้องฟังลาวเฮาจ้ารูดหนึ่งมาจ้า เข้าตรงตรงหนึ่งสองสองตัวล่างชุดหกตัว สองตัวล่างแปดหกแปดหกมาตัวกลับหกแปดจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ารูดหกมาจ้า ได้เฮจ้าสองตัวล่างเข้าเต็มเต็มจ้าส่วนสามตัวเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าสุดสามตัวเนาะจ้าหกห้าสี่เนาะหกห้าสี่จอยให้เจ็ดหกสี่จ้าโอ้ยสิเป็นหากับบ่เป็นหาเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าไปเขียนเจ็ดเนาะจ้าถ้าบ่สั้นก็สิเข้าสามตัวโต๊ดเนาะจ้าสองหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดก็มาออกซะเนาะ อยู่แถวหน้าเลยจ้ายินดีกับพี่พี เอฟ ซี ที่ตามแนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าเข้า สองตัวล่างชุดหกตัวเนาะจ้าหนึ่งสองมาตรงๆหนึ่งสองเนาะจ้า เด่นหนึ่งรูดหนึ่งมาจ้าสองตัวล่างแปดหกแปดหกก็มาตัวกลับหกแปดเนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าสองตัวล่างจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สามสิบเดือนสาม สองห้าหกห้าก่อนจะไปรับชมจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันที่สามสิบกับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้จอยให้เด่น สองจ้า รูดอยู่ที่ สาม แล้วก็สี่จ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าถ้ามักสองสอบสองสามารถนำสองไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะจ้าสองมี สองศูนย์ สองสี่ สองหก สองเก้า สามมีสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเก้า สี่มีสี่สาม สี่หก สี่แปด สี่เก้า กันจ้า กันจอยให้ สองแปด สี่เจ็ด สามแปดจ้า สำหรับรูดสามจ้าพี่พี่ เอฟ ซี จ้าจอยคำนวณออกมาได้สามสามส้นจ้าจอยขอเพิ่มสุดกันเนาะจ้าสามสามจ้าถ้ามักถ้าชอบสามสามกะนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสามตัวมี สาม สี่ แปด สอง ห้า เก้า สาม สอง หก เก้า หก แปด ตัวเน้นจ้า สาม สอง หก สี่ เก้า สาม หก สอง สี่ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตรนี้เนาะจ้า เขาต่อเนื่องเขาติดติดเลยเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าสำหรับสูตรนี้เนาะจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ บางครั้งกว่าจะเข้ามาก บางวันกว่าจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายจากขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เอาตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราสู่จอยฟังใต้คลิปได้เลยเนาะจ้าจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า